คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะขอทิ้งท้ายภาพบรรยากาศขุนพลกิเลนผยองที่ประเทศสิงคโปร์นะครับเป็นการเติมพลังมื้อค่ำของเหล่าขุนพลกิเลนผยองนะฮะหลังจากที่วันนี้เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางและการฝึกซ้อมมาเต็ม1วันเต็มๆนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะฟื้นฟูอาการล้าอาการเหนื่อยจากการเดินทางด้วยเมนูอาหารอะไรกันบ้างนะฮะแอดขอทิ้งท้ายคอนเทนต์นี้ให้กับแฟนคลับแล้วก็ส่งทุกคนเข้านอนด้วยคอนเทนต์นี้ก็แล้วกันนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับหวังว่าทุกคนจะถูกอกถูกใจกับคอนเทนต์อาหารแบบนี้นะฮะ
กินเยอะๆตัวโต
กินผักเยอะๆนี่โอ ผักเยอะเนี่ยผักกวางตุ้งเนี่ย
ใช่พี่ผักชัวร์ชัวร์
เออ
ผักชัวร์ผักชัวร์ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
กวางตุ้งไง
กวางใช่
เออ เมนูโปรดคนจีนเลยนะเนี่ย
โคตรจีนอ่ะจีนจัดหน้าจีนแท้ๆเลย
อืม
วันที่ชีวิตไม่วุ่นวาย เหนื่อยกันมาทั้งอาทิตย์วันนี้ฉันคิดจะผ่อนคลาย ให้ดูฟุตบอล ไทยลีกดีไหม เพราะฉันรักในเมืองทอง เดินเท้าเข้าในสนามฉันมีแต่ความสุขใจ จะเป็นอุลตราเมืองทอง90 นาทีก็ยังไหว
อาหารว่างอาหารว่าง
รูปเกมดำ
มีแค่นี้มีแค่นี้อาหารว่าง
สนุกเร้าใจ ได้ยินเขา
same same 101แหละกินไปเถอะเหมือนที่บ้านเลยเนี่ย same same 101
เราจะมารวมกันร้องเมืองทองบุกเข้าไปบุกเข้าไป เราจะมารวมกันร้องเมืองทองลุยเข้าไปลุยเข้าไปและเราจะมารวมกันร้องเมืองทองยิงเข้าไปยิงเข้าไป เราจะมารวมกันร้องเมืองทองคือแชมป์บอลไทย
กินผักเยอะๆปุรเชษฐ์
แฟนเมืองทองทุกคนเขามีน้ำใจมากมาย ดูฟุตบอลเป็นกีฬามีแพ้ชนะอภัย แพ้เราไม่ท้อ ชนะ
กินอันเนี้ยกินข้าวด้วยก็ได้
ใจ ฉันจึงรักในเมืองทอง เราจะมารวมกันร้องเมืองทองบุกเข้าไปบุกเข้าไป
อืมใช่แล้ว
เราจะมารวมกันร้องเมืองทองลุยเข เข้าไปลุยเข้าไปและเราจะมารวมกันร้องเมืองทองยิงเข้าไปยิงเข้าไป เราจะมารวมกันร้องเมืองทองคือแชมป์บอล
หลายอย่างตรงไหนเนี่ย
พูดไปชด
เออ เชซองกินง่ายเนาะ
อะไรก็ได้
ใช่พี่สังเกต
ฝีมืออยู่แล้ว
หลายรอบอะไรก็ได้อยู่อ่ะอืม
กินง่ายๆเลย
อืม
อะไรก็ได้
<laughs> ยังไม่ได้ถาม กับข้าวเหรออะไรก็ได้หรือว่าอะไร
อ้าว
<laughs> เดี๋ยวไปตากผักใช่ป่ะ เออ
และเราจะมารวมกันร้องเมืองทองบุกเข้าไปบุกเข้าไป เราจะมารวมกันร้องเมืองทองลุยเข้า